สวัสดีจ้า ฉันคือใบบัวบก เพื่อนตัวน้อยที่มีพลังวิเศษซ่อนอยู่เพียบเลยนะ ฉันชอบที่ชุ่มชื้นและสะอาด เพราะที่นี่ทำให้ฉันเก็บสะสมสารอาหารดีๆ ไว้ให้เธอไงล่ะ
ใครว่าฉันแค่แก้ช้ำได้อย่างเดียว แต่ฉันช่วยลดการอักเสบได้ดีสุดๆ เลยนะ ดูสิ
ฉันยังช่วยบำรุงสมอง เพิ่มความจำให้แม่นยำตรงนี้เลยจ้า รู้สึกปิ๊งขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอรู้สึกเครียด ฉันจะช่วยให้ผ่อนคลาย เหมือนครูที่คอยบอกให้เธอใจเย็นๆทุกวันเลย และสุดท้ายฉันยังช่วยสร้างคอลลาเจน ให้ผิวสวยและแผลหายไวสดใสสุดๆไปเลย ลองนำฉันไปคั้นเป็นน้ำดื่มเย็นๆแบบนี้สิ สดชื่นและได้ประโยชน์จากข้างในเลยล่ะ หรือจะใช้พอกหน้าแบบนี้ก็ช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม สุขภาพดีแบบธรรมชาติจ้า
แต่ห้ามลืมนะ อย่าทานฉันติดต่อกันนานเกินไป และคนเป็นโรคตับต้องระวังด้วยล่ะ
ฉันคือใบบัวบกเพื่อนตัวเล็กใช้ให้พอดี แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะ